จะถามว่ากระทบไหมงานมันก็ไม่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 เท่าไหร่อะถ้ามีก็ไปทำอะไรเงี้ย
อืม <laughs> ถ้ามีก็ไปทำ
มีก็ไปทำ
ฮะ
<laughs> ถ้าไม่มีก็นอนพัก
<laughs> สำหรับงานโปรเจกต์หน้าของคุณยายจะมีอะไรได้เห็นอีกไหมฮะเช่นละครหรือเราหรือว่าแบบภาพยนตร์ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับคุณยาย
โดยมากตอนนี้มีต่างประเทศนะคะ
เออนี่แหละนี่แหละ
ก็มีมีมีจีนมีสิงคโปร์มีมาเลอะไรเงี้ย
<laughs> เออนี่แหละ
ก็ไปถ่ายหมดแล้ว
เออคือ go inter แล้วตอนนี้
นิดนิดหน่อยหน่อย
<laughs> เออแต่ก็ได้รอติดตามใช่ไหมฮะงานต่างประเทศอะไรพวกนี้
ค่ะแล้วก็ซีรีส์ที่ถ่ายไปสามเรื่องก็จบไปแล้ว
ฮะ อ๋อ
ก็เรื่องแคร์เบล อ่าแคร์เบลแล้วก็ กำลังจะ on air อีก อ่า Love My Angel
อืมฮะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ จำไม่ได้แล้วเรื่องอะไร
<laughs>
แต่เขาอ่าแต่เขาก็ถ่ายจบไปแล้วเหมือนกัน
อืมแสดงว่าปีนี้ก็เป็นปีม้าทองม้าไฟของ คุณยายเหมือนกัน
มันมันคงไม่ใช่ม้าทองนะ <laughs> ม้าทองคงเอาไปขายแล้วล่ะ
<laughs> เพราะมันราคาแพง
ตอนนี้ทองแพง
โอเค โอเคฮะ
แต่จริงๆ